ท่ามกลางนางแบบที่กำลังเดินอวดชุดแฟชั่นอันสง่างามนะคะ ยังมีหญิงแกร่งอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นแสงแห่งความหวังของสตรีปากีสถานยืนร่วมเวทีค่ะ เธอคนนี้มีชื่อว่ามักตาไมนะคะ เป็นนักเคลื่อนไหวที่ต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีของปากีสถานมากกว่า 10 ปี และเธอก็เป็นอดีตเหยื่อที่ยินยอมเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมค่ะ เรื่องราวของเธอนะคะ ย้อนไปเมื่อปี 2002 ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยน้องชายของเธอค่ะมีเรื่องบาดหมางกับครอบครัวเผ่ามัสตอย ซึ่งมักตาไมซึ่งเป็นพี่สาวค่ะ จึงถูกเรียกร้องให้มาขอโทษอย่างเป็นทางการที่บ้านของคู่กรณี แต่ว่าเมื่อไปถึงค่ะ เธอกลับถูกลากเข้าไปในบ้าน แล้วก็ขืนใจโดยชาย 4 คน แล้วก็ยังถูกแห่ประจานด้วยสภาพเปลือยไปรอบเมืองด้วย ซึ่งกรณีเช่นนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเลือกหนทางฆ่าตัวตาย แต่ว่าไมกลับไม่ยอมแพ้นะคะ เธอเลือกวิธีเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดเพื่อกระตุ้นให้สังคมสนใจปัญหาที่เกิดขึ้น จนกระทั่งมีการไต่สวนโดยศาลสูงสุดค่ะ ชี้ตัวผู้ร่วมกระทำความผิด 14 คน โดยในจำนวนนี้ 6 คนถูกตัดสินโทษประหารชีวิต ซึ่งตัวมักตาไมนะคะ ได้นำเงินชดใช้ค่ะมาเปิดเป็นมูลนิธิช่วยเหลือเพื่อนหญิงในหมู่บ้านในเวลาต่อมา แต่ว่าเรื่องราวไม่ได้จบลงอย่างสวยงามนะคะ เนื่องจากผู้ต้องหาในคดีนี้ทั้งหมดถูกปล่อยตัวหลังจากอุทธรณ์ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของระบบยุติธรรม ที่ยังคงเป็นอุปสรรคเรื้อรังของปัญหาความรุนแรงต่อผู้หญิงภายในปากีสถานค่ะ
और मकामी ख़वातीन को भी फ़ायदा हो।
มาถึงวันนี้ค่ะ มักตาไมวัย 44 ปีนะคะ กลายเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยค่ะ เธอได้รับเชิญโดยดีไซเนอร์โรซินามูนิบนะคะ ให้สวมปักกลายเข้ากับผ้าคลุมศีรษะ ภายใต้การออกแบบของดีไซเนอร์คนดัง แล้วก็มาปรากฏตัวบนเวทีปากีสถานแฟชั่นวีคภายในปีนี้ด้วย โดยมูนิฟเผยว่าเธออยากจะสื่อให้ผู้หญิงทุกคนรู้นะคะว่า ไม่ว่าพวกเธอจะผ่านโศกนาฏกรรม หรือว่าความอยุติธรรมร้ายแรงสักแค่ไหน แต่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะต้องจบลงค่ะ แล้วก็ยังเหลือสิ่งดีๆ ให้ค้นพบอีกมากมาย รวมถึงการต่อสู้เพื่อวันที่ผู้หญิงชาวปากีสถานจะได้มีสิทธิเท่าเทียมกับผู้ชายมาถึงเช่นกันค่ะ